รวยควยหี
หน่อยพอเลิกด่าหน่อยมันบาปนะหน่อยมันบาปนะหน่อยที่หน่อยทำอยู่อะเลิกด่าเลิกด่าคนอื่นหน่อยทำไมเป็นคนอย่างนี้หน่อย
ณรวยควยหีณรวยควยหีณรวยควยหี ณ
เลิกด่าได้แล้วห้ามเล่นด่าต่อไปนี้ห้ามเล่นด่ากันนะหน่อย มันไม่ดีนะหน่อย
ผมขอโทษครับพี่ผมจะไม่ทำอีกแล้วครับผมผิดไปแล้วครับพี่ให้โอกาสผมด้วย
เลิกด่าได้แล้วหน่อย มันไม่ดีเลยป๋าบวชอยู่เนี่ยไม่เห็นนะ เดี๋ยวจะใส่ชุดถือศีลบวชแล้ว
Fuck me down
Ayo Browser.
แน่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 เพลงนี้ไม่ใช่เพลงล็อกแน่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 เพลงนี้เป็นเพลงรักแน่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  She call มา what the fuck แน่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  baby girl ร้องกระตากระตากแน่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 บ้านผมมาอยู่ฝั่งธนแน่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 เพื่อนผมมานอนกล
อย่าเซ็กตื่นมากินข้าวเร็ว
แน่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 พวกผมรวยแล้วไม่มีวันจนแน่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  You in my head ไล่ลาวไล่ลาว baby ดมกาว baby ใส่ชา